มีสิ่งยั่วยุต่างๆเข้าไปในวัดวาอารามมีหรือรู้ในธรรมในวินัยนั้น ก็ห้ามเด็ดขาดอยู่แล้ว จริงๆพวกเราไปจัดงานจัดอะไรในวัดในวาอารามเอาของไปเลยซ้ำๆเข้าไปกับพวกไปเต้นไปเด้งไปเด้าอยู่นั่น ในวัดวาอารามเราได้บุญหรือเราได้บาป เราไม่เคารพสถานที่พวกเราก็เป็นกันไปด้วยหลวงปู่หลวงปู่พูดให้ลูกให้หลานฟังนะ มันร่วมด้วยช่วยกันลงนรกร่วมกัน งั้นพวกที่ตายปุ๊บนี่พวกพระกับพวกอุบาสกอุบาสิกาจึงลงนรกกันทั้งหมด เพราะธรรมวินัยมีอยู่พวกเราไม่พึ่งปฏิบัติ ไปเอาความคิดของตัวเองมาใช้เอาความคิดตัวเองมาใช้ โอ้ยมันก็จะเป็นยังไงเนี่ยลูกพวกเราก็ไม่ได้เคารพหลักธรรมหลักวินัยไม่เคารพพระพุทธศาสนา หลวงปู่พูดในมหานิยมฟังเรื่องว่ามันเน่าไหน เดี๋ยวนี้ศาสนาพุทธมันเน่าในเพราะพระอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ทำลองให้มีแก่นขัดสาระแก่นสารภายในสิลูก ลองรักษาหลักวิหลักธรรมหลักวินัยร่วมกันสิทั้งพระทั้งอุบาสกอุบาสิกานั่น เอาจริงเอาจังในการรักษาหลักธรรมหลักวินัยร่วมกันสิ หลวงปู่ว่าไม่ไปแคร์ใครหรอกลูกใน โลกในสงสารนี่จะไม่มีใครรักษาศาสนาอื่นเลยล่ะ แทบจะมีใครไป ดูศาสนาอื่นเลยล่ะถ้าธรรมวินัยนั้นครองใจของสัตว์โลกนั่น เดี๋ยวนี้ธรรมวินัยมันไม่ครองใจเลยบวชมาก็เพื่ออะไรลูกเพื่อรับสักการะใช่ไหม เพื่อความสรรเสริญเยินยอใช่ไหมเพื่อความทะเยอทะยานอยากใช่ไหม ไม่มีแค่นั้นน่ะ ไม่ได้บวชมาเพื่อรักษาศาสนาไม่ได้บวชมาเพื่อรักษาหลักธรรมหลักวินัย ไม่ได้บวชมาเพื่อมรรคเพื่อผลนี่ หลวงปู่เห็น ไม่ใช่ว่าหลวงปู่เห็นเหมือนพวกเรานะลูกนะ เห็นไปในไตรภพโน้น เขาก็เลยสงสารพวกวิญญาณพวกกายทิพย์ที่เป็นพุทธมามกะ มหาเหตุใหญ่นี่ที่สมัยพุทธองค์ทรงตรัสรู้ใหม่ๆพวกนี้แซ่ซ้องสรรเสริญ ในเวลาที่พระองค์ทรงเทศนาสั่งสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พวกกายทิพย์กับพวกวิญญาณเป็นผู้บรรลุธรรม ตอนนี้ สองพันห้าร้อย กว่าปี มีพระผู้ที่ตั้งใจเพื่อปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลมีสักกี่องค์แล้วลูก มียุคของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พอยุคพ่อขาดไปแล้วยุคลูกยังลุกยุคหลานเริ่มแล้ว ยุคหลานเริ่มจะไม่มีแล้วเหลนโหลนแล้วก็หล่อนที่สุด ธรรมวินัยมีอยู่พวกเราไม่รักษานี่ แล้วพวกเราก็เข้าไปหากันก็เครื่องอะไรล่ะลูกเนี่ย ที่ก็เครื่องรางของขลังอ้าว